ในหุบเขาอันเงียบสงบ มีต้นไม้ที่แปลกตาต้นหนึ่ง ยืนอยู่ตามลำพัง มันโค้งงอบิดเบี้ยว และดูภาพไม่สมประกอบ เมื่อก่อนมันก็มีเพื่อนๆต้นไม้ต้นอื่นๆ ที่ล้อมรอบมันทุกต้น ดูสมบูรณ์แบบตั้งตระหง่าน แผ่กิ่งก้านสาขาต่างจากมันลิบลับ เวลามีใครมาเดินป่า ต้นไม้เหล่านั้นก็มักจะได้รับคำชื่นชมในความสวยสดงดงาม ในขณะที่เจ้าต้นไม้แคระแกนต้นนี้กลับถูกนักท่องเที่ยวล้ออยู่เสมอๆ แม้แต่ตัวของมันเองก็เริ่มน้อยใจ เพราะมันไม่ต้องการที่จะมีรูปร่างแบบนี้ แต่วันหนึ่งก็มีแก๊งชายฉกรรจ์ที่เป็นคนตัดไม้บุกเข้ามา แล้วกลุ่มคนกลุ่มนี้ก็ตัดต้นไม้สวยงามหมดทุกต้น ต้นไม้ที่คดงอนั้นกลับได้รับการละเว้น ไม่ใช่เป็นเพราะมันโชคดี แต่เป็นเพราะทุกคนมองแล้วมันไร้ประโยชน์ ตัดไปก็ขายไม่ได้ กลายเป็นว่าเจ้าต้นไม้ที่คดงอบิดเบี้ยว ที่ครั้งหนึ่งเคยถูกปฏิเสธ ก็กลายเป็นที่พักพิงร่มเงาเพียงหนึ่งเดียวของคนที่เดินทางผ่านมา กิ่งก้านที่แปลกประหลาดของมัน แม้ไม่สวย แต่ก็มีร่มเงา สิ่งที่ครั้งหนึ่งเคยถูกล้อและไม่มีใครต้องการ ตอนนี้นักเดินทางทุกคนต้องมาหยุดพักที่ต้นไม้ต้นนี้ เมื่อเรามาดูความเป็นจริง เจ้าต้นไม้คดงอนั้น มันไม่ได้มีการพัฒนาหรือเปลี่ยนแปลงใด ๆ เลย มันไม่ได้ดัดตัวเองให้ตรงสวย มันไม่ได้พยายามสู้เพื่อให้ตัวเองนั้นดูโดดเด่น แต่มันเลือกที่จะรอดชีวิตในทุกๆวันให้ดีที่สุดได้ และในที่สุดความแตกต่างของมันก็กลายเป็นความแข็งแกร่งของมัน บางครั้งคุณอาจจะไม่จำเป็นที่จะต้องสมบูรณ์แบบ คุณแค่ต้องอย่าล้ม ยืนหยัดแล้วสู้ต่อไปเท่านั้นเอง